สวัสดีค่ะ ชุติประภาอานุ้ยนะคะ ค่ะวันนี้อนุ้ยอยากจะมาเล่าถึงผลลัพธ์นะคะ ซึ่งวันนี้อนุ้ยเข้าบริษัทไปซื้อของมาเกือบ สองเอ็กซ์ นะคะ ก็แต่ละวันนะคะจะมีลูกค้าโทรมาอย่างเอาเมื่อวานนะคะสามรายเลย จากแค่อยากทานกาแฟห่อเดียวนะคะอนุ้ยสามารถปิดสมัครได้นะคะ ด้วยการให้เขาซื้อถึงหกถุง แล้วก็ซื้อสินค้ามีไฟโตวี่ควบไปนะคะ ให้เขาปิดซุปไป แล้วก็บอกเขาว่าเป็นสมาชิกต่อไปก็จะได้ซื้อราคานี้ อีกรายหนึ่งนะคะ เป็นการคุยกันไว้นานแล้วนะคะ มาประมาณน่าจะเดือนกว่าๆ เขาก็มาสรุปว่าอยากทานน้ำว่านแล้วค่ะนะคะ คุยไปคุยมาอยู่เชียงใหม่นะคะ คุยไปคุยมาปิดน้ำว่านไปห้า ห้ากล่อง แล้วก็เอ่อเดียอีกหนึ่งกล่องนะ ก็เป็นสมาชิกไปเลยนะคะ ค่ะ ก็สามรายนะคะ และอีกรายก็คือซื้อเดียไปสองกล่อง เห็นไหมคะ ได้ทั้งกำไร ได้ทั้ง เอ่อ คนสมัคร เพราะฉะนั้นทำยังไงอ่ะ หลักสูตรนะคะ มันมีขายแบบไม่ต้องขาย ขายอย่างไรให้ได้มากกว่าหนึ่ง แล้วก็ชวนแบบไม่ต้องชวนนะคะ วันนี้ก็ออกมาธุระก็ยังทำงานได้นะคะ